กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับนะวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man อีกเช่นเคยนี่ครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาอัพอุปกรณ์ไม่ใช่อัพสิมารีวิวอุปกรณ์สามดาวกันอีกแล้วนะครับนะ สองคลิปก่อนทุกคนคงสนุกมากๆเลยใช่ไหมครับกับ กลุ่มทหารพาราไดซ์ทั้งหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองเลยและก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็น หมายเลขสามครับผม <laughs> เอาให้มันครบกันไปเลยครับน้องๆสำหรับอุปกรณ์สามดาวเอาแบบทีเดียวจบไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอ episode หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่เดือนนะพี่จัดให้ครับผมพี่ไม่ดองครับผมพี่ใส่ให้เต็มๆเลยสามตัวติดเลยครับผมนะสามดาวทั้งสามตัวด้วยนี่ครับนะและตัวนี้นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเด็ดดวงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้ครับผม อ่า ทหารกลุ่มพาราไดซ์ครับผม เป็นหมายเลขสามหรือว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับกลุ่มทหารหรือว่ากลุ่มพาราไดซ์กลุ่มนี้นี่ครับนะ มีหมายเลขหนึ่งนะครับที่ดูอวบอิ่มสมบูรณ์นะครับมีหมายเลขสองที่ถูกหมายเลขหนึ่งนะครับแย่งอาหารจนดูซูบผอมและก็ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับผม ที่มีฟันเป็นกระต่ายนะครับเพราะว่า เขาเป็นมังสวิรัติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่มีฟันเป็นกระต่ายก็เท่ดีเหมือนกันนะครับนะโอเคนี่ครับตัวนี้นะครับคือทหารกลุ่มพาราไดซ์นี่ครับไม่ใช่ทั้งฮีโร่และก็ไม่ใช่ทั้งปีศาจเช่นเดียวกับทั้งหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองครับผมนะเป็นตัวละครสายเทคนิคครับผมและจุดเด่นตัวนี้ครับนั่นก็คือโจมตีรายเดี่ยวอ่าโอเคตัวแรกนะครับโจมตีแนวตั้งตัวที่สองโจมตีแนวนอนและตัวสุดท้ายครับผมโจมตีรายเดี่ยว เรียกได้ว่าสามตัวนี้ไม่ได้อะไรไปทางเดียวกันเลยครับเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ต้องเป็นคนที่มีความสามารถแตกต่างกันอ่าและนี่ก็เช่นเดียวกันครับผมตัวที่หนึ่งตีแนวตั้งเห็นไหมไม่เหมือนกันเลยตัวที่สองครับผมตีแนวนอนและตัวนี้ตีลายเดียวเออไม่เหมือนกันเลยนะครับนะเอาเรื่องอยู่นะครับนะอ่ะเราไปดูทีละ skill กันเลยนะครับ skill แรกนะครับหมัดพาราไดซ์ skill นี้นะครับเหมือนกับหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเลยครับผมนั่นก็คือเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับแล้วก็สร้าง damage แป สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีครับเหมือนกับทั้งสองตัวเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ชุดเดียวกันเนาะมันก็เลยเหมือนกันเนาะต่อมาเป็น skill ulti ครับผมอันนี้เป็นเลิศหมัดหนักพาราไดซ์แล้วนะครับ skill นี้เนี่ย จะไม่เหมือนทั้งหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะจะเป็นของใครของมันเนาะเพราะว่าเป็นความสามารถพิเศษของใครของมันนะครับตัวนี้นะครับเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็น skill ที่อัพเป็นอุปกรณ์สามดาวแล้วนะครับจะมีคำว่าเลิศข้างหน้านะเป็นการโจมตีที่สร้าง damage ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ damage จากพลังโจมตีเลยนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับน้องๆคือต่อยธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอใช้ ulti ปุ๊บกลายเป็นสองร้อยเลยเว้ย เออโคตรแรงนะครับน้องๆแรงมากนี่ครับนะและก็ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill passive นะครับหรือว่ายอดคติพาราไดซ์เช่นเดียวกับหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองครับผมนั่นก็คือหาก มีจิโกพาราไดซ์อยู่ในสนามนะครับก็จะทำให้ damage ของตัวเนี้ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะก็เหมือนกับไอตัวที่สองกับตัวที่หนึ่งนะครับคือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในสนามถ้ามีไอตัวนั้นอยู่ในสนามมีตัวนี้อยู่ในสนามก็จะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอตัวทหารกลุ่มพาราเนี่ยต้องมีจิโกอยู่ในสนามนะครับแล้วไอจิโกเนี่ยต้องมีไออ้วนอยู่ในสนามนะครับมันก็ถึงจะ boost ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เออประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ก่อนที่จะอัพกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างจากที่อัพแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันเยอะไหมนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับผมไปดูกันเลย อ่าโอเคครับผมนะเรามาดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับ skill ulti นะครับอันนี้คือก่อนอัพอุปกรณ์สามดาวนะครับเราจะเห็นได้ว่า ไอ้หมัดหนักพาราไดซ์เนี่ยไม่มีคำว่าเลิศข้างหน้าแหละเพราะว่าเรายังไม่ได้อุปกรณ์สามดาวนะครับถ้าเราอัพอุปกรณ์สามดาวมันจะมีคำว่าเลิศข้างหน้าเหมือนก่อนนั้นที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปนะครับนะเพราะงั้นเนี่ย skill นี้ก็คือเป็น skill ที่ปกติทุกคนจะมีกันอยู่เลยตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมื่อมีการโจมตีนะครับมันจะเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวแล้วก็สร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี และก็เมื่อเรารับอัพเป็นเลิศ ulti หรือว่าอุปกรณ์สามดาวเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เรารีวิวกันไปเมื่อกี้นะครับก็คือแตกต่างกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกเลยว่าเพิ่มเยอะมากนะครับนะก็น่าจะแรงขึ้นไม่ใช่น้อยเลยนะครับสำหรับ skill หมัดหนักพาราไดซ์นะครับนะและก็ passive ครับผมเหมือนกันเลยนะครับถ้า มีจิโกนะครับพาราไดซ์ในสนามนะครับก็จะทำให้ damage ของตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ห้าดาวนะครับในทีมนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณอัพเป็นห้าดาวเนี่ยมันจะกลายเป็นยอดคติพาราไดซ์นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวนี้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเออก็เอาเรื่องเหมือนเดิมนะครับ passive คล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยเพราะงั้นเนี่ยใครที่กำลังคิดจะปั้นอยู่ครับนะพี่รีวิวครบสามตัวแล้วนะถ้าอยากจะลองปั้นน่ะลองได้นะครับน้องๆเออไม่ว่ากันเว้ยของดีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการ boost damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกันและกันนะครับนะสามหนุ่มสามมุมนะครับนะบอกเลยว่าเอาเรื่องแน่นอนนะครับสำหรับสามตัวนี้นะใครอยากลองปั้นไปลองปั้นดูไปเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปดู skill ของเขาเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงในเกมนะครับไปดูกันเลยนะครับไปไป ไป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  โอเคครับผมนะและนี่ก็เป็น skill ulti นะครับของทหารพาราไดซ์ หรือว่าไอหัวเหม่งฟันกระต่ายของเรานั่นเองนะครับโดย ulti ของเขาชื่อว่าหมัดหนักพาราไดซ์นะครับผมจะทำการต่อยไปที่เมลสกาดนะครับแล้วเราไปดูพร้อมกันว่า skill เขาจะเท่แค่ไหนนะครับสาม สอง หนึ่งไปดูพร้อมกันครับผม หมัดหนักพาราไดซ์ โบ มันดูไม่รุนแรงเลยว่ะน้องๆพี่รู้สึกว่ามันควรจะรุนแรงกว่านี้ไหมเพราะว่าตัวแรกมันต่อยแบบมีลมวูบใช่ป่ะตัวที่สองมันทุบแบบแพะเหมือนพื้นแตกแต่ตัวนี้แบบ นิ่งเลยว่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะเออแปลกดีว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกครั้งนะครับนะสาม สอง หนึ่งไปดูกันเลยครับผมแบบช้าๆ โอเคครับผมนะทุกคนก็คงจะได้เห็น skill ของเขาไปแล้วนะครับแล้วส่วนตัวพี่พี่รู้สึกผิดหวังครับผมสำหรับทหารกลุ่มพาราไดซ์ตัวสุดท้ายนะครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยเขาปูมาดีมากครับผมเพราะว่า skill เท่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่ต่อยแบบวูบมีลมใช่ป่ะตัวที่สองครับที่ทุบเหมือนดราก้อนบอลพื้นแตก แต่ตัวเนี้ยไม่ต่างอะไรกับตีธรรมดาเลยครับมันแค่วิ่งไปต่อยอ่ะแล้วไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่า เฉยๆอะครับสำหรับตัวเนี้ยก็เลยแบบเออกลายเป็นว่าทีมนี้น่าเล่นจริงเปล่าวะเนี่ย คือไอ้สองตัวมันเท่เว้ยแต่ตัวนี้มันไม่เท่เลยทำแบบโอ้เซ็งว่ะที่จริงมันควรจะน่าเล่นกว่านี้นะคือถ้าตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มมานิดนึงนะครับพี่ว่าแจ่มนะครับแจ่มเลยทีมเนี้ยน่าเล่นน่าปั้นมาก นะครับแต่พอมันเป็นเหมือนต่อยธรรมดาแล้วพี่รู้สึกตังหงิดตังหงิดนะครับก็เออ แต่มันก็คงจะเล่นได้แหละครับเพราะว่ามันก็ตีแรงอยู่เนาะก็ถ้าใครอยากลองนะครับก็ลองดูได้นะครับสำหรับ สามทหารเสือสามคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับกลุ่มทหารพาราไดซ์เนาะหรือว่าผู้ติดตามพาราไดซ์นะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่สองนะครับจิโกกลุ่มพาราไดซ์และตัวที่สามครับผมทหารกลุ่มพาราไดซ์ถ้าใครลองแล้วจัดทีมดูแล้วนะครับเก่งขนาดไหนโหดขนาดไหนก็มาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทหารกลุ่มพาราไดซ์ตัวสุดท้ายนะครับหมายเลขสามของเรานะครับส่วนชุดอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับผมนะแนะนำเป็นพวก ที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดนักรบนะครับหรือว่าชุดอะไรที่มันบวกโจมตีเยอะๆนะครับไม่แนะนำเป็นพวกป่าเถื่อนไม่แนะนำเป็นพวกอะไรนะครับเพราะดูแล้วมันตีครั้งเดียวทำไม่ได้ทับซ้อนมากก็อาจจะทำให้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับการรีวิวทหารกลุ่มพาราไดซ์อุปกรณ์สามดาวนะโดยส่วนตัวเรารู้สึก fail นะครับนะ fail กับ skill มันนะครับ ก็แย่อยู่นะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันใครปั้นแล้วก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe กับพี่ด้วยนะครับ ก็เราจะก้าวสู่ ห้าพัน sub ด้วยกันนะครับมาเป็นกำลังใจกันทุกวันด้วยนะครับนะถ้ามี stream สดก็อย่าลืมเข้ามาหาเข้ามาเยี่ยมเข้ามาทักทายกันบ้างนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันพี่ต่อไปครับผมจะเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามนะครับน้องๆโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับผม See you again ครับผมไว้เจอกัน ขอบคุณครับ
いつになったらお姉ちゃんみたいに背が高くなるんだろう。
そうか。